มันมีจริงจริงเอเอสเคว่ะเรฮัลโหลสต๊อบไม ั้งอากาศร้อนทั้งหัวร้อนพี่ไม่ได้อาบน้ำน,นานหรอกพี่อยากพักเอ,อ่อพี่อยากพักสายตานิดนึงคิดว่าก็พักครึ่งชั่วโมงไง <tem ec is> คุณฟอลโล่ด้วยครับผมเดี๋ยวผมบอกไปอ่านชื่อนะฮะฮ่าฮ่าเหมือนกันไหมนั่นสักกุ๊บบิ้ง Take a yeah we know we know Ah, we son kill him kill him oh my god uh Makin stun me uh, I think you use you don't don't do don't uh, use you save me don't you for them ไอ้คำมิงไอ้คำมิงไอไอ้คำไอ้คำไอ้คำโอ้ยเลยปีให้มีปีให้ชิวมีปีให้ชิวมีวิโด้คอมแบ็กโอเคไม่ขี้เอาลู่ไม่ขี้เอาลู่วิโดอมแบ็กอเคไมไม่ขี้ก็คำเล็บไม่ขี้คำเล็บใส่อินโดแค่ฟูคอมแบ็กแบ็กอินโดอินโดวิโด้อินโดอินโดแอนด์ไรท์ เว้ยเซตตวตีว่เะเว้ยเซตตวตีว่ะฮึมโอเคให้ชิวเบกเอ่อผมบอกมาแล้วว่าว่าห้ามเอาชิวใส่แดมซาเลียแม่งเล่นไม่เป็นเฮ้ซาเลียอยู่ดอนยูส์ for แดมโอเคยูเซฟมี่ยูส์ยูส์ยูเซฟมี่ ใครมูบอวมันหน่อยเดแม่งมันไม่เข้าใจวะเออคาริอาีเจีาริอาวี่คือแม่งมันใช้มันใช้ชิลใช้ใช้เล่นอะพี่จะตายโอเครีโอเคพุชชิ่งพุชชิงพชชิงพชพชพชพุชพุชพุชชดชชช Ok em xem nhé. down, shield down. Ok good, good chill. Thanks. Ờ, đi qua đi behind Mấy kilo, mấy kilo đi qua Ok, back, back, back Back, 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 sorry I have ultimate ทาเลาะะเลาะทาเลาะเลเจ็ดีบีให้โลโลโลเวลี่โลดีวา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 แม็กกี้แม็กกี้โอเคกดแบ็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 โอเคโอเคโอเคเวเวเอนตีวี

CIA, เกนี่ว่าไงนิกไฟโอ้ไม,ไม,ไม่ไม่น่าใช้เลยเมื่อกี้คือ <c ười> ตาเลียไม่น่าใช้แต่เราไม่มีคอมโบ Ultimate, ออฮาวแมนนี่แอนติเมทอันนะฮาวแมนนี่แอนติเมทโอเว่นเว่นมีเวนมีไอเทมดีพูดพุชพุดพุช โอ้ i g h t คัมพ g โรดโนบบอโนบเบอร์เตียเียแฮชิมีคัมพโรดคัมพโรดแนวโกุโอ้าเตียสาเดียต้องให้เชลลเมื่อกี้ถาเดียให้ชลลได้กมดอะลล์ ready ลย ready โอ้เมื่อกี้น่าจะได้นะ ถ้ามันเซฟผมได้เมื่อกี้ได้หมดแล้วคือจริงจริงอะ่ะเมื่อกี้ต้องเข้าต้องเข้าอีกแล้วเพราะว่าไงมันจะฟุดไก่อ่าแคร์โฟลแคร์โฟเออร์ชัตเตอร์ Oh no! Ah, no oh. Use me. Oh. Put push. Put. Let him die. Q. Use, use. Soldier here. Soldier. Oh my God. โอ้มันคิวไม่ได้ทัดตัวเลยหรอวะพูดไปขนาดนั้นแล้วโอ้ไอไอดอนที่จะเป็นดีบีไฮแมนอ๋ออันนี้มีลูซิโอเดิร์ไอดอนทีเย้ไอซีลูซิโอตาย่าขอบคุณคุณมิ้นนะครับแล้วก็มีมันนี่นะครับตะข้อคุณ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 มิ้นคุณมีมันนี่ thank you follow ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องฮะ พี่ว่าเกมทำให้เรียนรู้ภาษาหรือเปล่าครับพี่ก็คิดว่างั้นนะฮะอยู่นี้คนยูยูจะสุดกัเนชิฟผมคิดว่าซาเลียเราเล่นไม่เป็นอ่ะมันเลยยากคือพอซาเลียมันให้ชิลไม่ดีอ่ะผมจะเล่นยากเลแลาผมจะขออะไรเงี้ยเอ้ดพเไม่ขาดอ่ะโซเยอร์ โซเยอร์ยิงใครไม่ตายแรงก็เยอะอยู่นะไม่รู้อะ่ะเมื่อกี้คือดาเมดดาเมด,เมดเมไม่ขาดดาเมดไม่ขาดฆ่าคนไม่ได้คข้ว่าเราเล่นเกมเราถ้าเราเล่นเกมด้วยแล้วเราเรียนภาษาอังกฤษด้วยผมว่ามันจะทำให้เรา พูดภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะควาจริงนี่ผมพูดได้ถึงขนาดนี้ก็พูดแบบถูกตัวไหนยก็แม่งได้มาจากเล่นเกมนี่แหละไม่ได้ได้มาจากเรียนเลยเรียนกูไม่เรียนภาษาอังกฤษเลยทีย่จะจะบอกว่าติดเอฟตลอดทั้งมอติดแล้วติดอีก มันเชื่อวะอ่าอเดรคัไรซ์โซเย่คัไรไซ์ now now คัโอเคไอริชิโไอริชิโเรโกริเรนฮาร์ดรเรนฮาร์ดรเรนฮาร์ดเบรรี่โร ฮิปเปอร์เล็บซ้ายคิวฮิมโอเคคูดจบอันนี้ผมมีช่อง YouTube แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้สตรีมหลายเกมจะกลับมาเล่นโอวัลละนะฮะ ไอ้ฮา w เมนี่อิเ m a มตไม้ชิมคอคอเรนฮาชิวดาวเรนฮาชิวดาวสเปมชิวหิมเอ้ฮาวเมนี่ไอ้ซาเลียยูแฮปชิวโอเคนี่บ่มใหม่ Good, good red, good red. Okay. Uh, I think you you waste him coop. Okay. Uh, battle three, battle three. Now. Right hard, ready, ready. Yeah, I'm ready. Rush in, rush in, rush in. Go, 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 go. I got bubble. Ripa, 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 RIPA Ripa behind you! Yeah, Q yeah, Renhat, ALONE around! Kill, KILL salo! Kill salo! Kill him, Salo! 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 Enemy contact. Nice, nice, nice. Ah, no no he no. uh, Becky hero. uh, Next fight, careful hammer down Careful hammer down hay charge you I charge you Just side, just side, just side, just side. <coughs> Good red, good red, good red Analo, analo. Give me a bit, give

Six seconds, six seconds, three Okay. I think you come right one more. Come right one more. The down, the what what he? so he? He? behind you. To so low. McKee kilo McKee kilo Sally, hello, hello, Oh, so you're oh, at oh. oh my god! Oh my god! Imagination. Uh, sorry, I got I have god! Oh uh, this time I Oh my god! Oh i will bubble. my god! Oh have you You have you, you have you have to use Aria let's go, let's go let's go I have to use I have to use, I have to use Right hand Soldier alone, soldier alone Oh my god Pushing, pushing อูเซโอเปรรถไรฮะไรฮะไรฮะไรฮูเซโอเป็นรถเป็นรถ Ok, recoup, re, re, recoup, recoup. My ultimate is charging. My ultimate is <coughs> charging. Bên siêu ren, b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 ên siêu ren. คุณล่อไม่รู้จะล่อยังไงแล้วดาเมจอยู่ไหนวะอา้า ลวงดีพีให้หน่อยลวงอันนาให้หน่อยเออแคนฟูลแฮมมัดดาวแฮมมัดดาวแฮมมัดดาว s าเลียซาเลียโลซาเลียโลกุดกุดกุดเซนเซอร์มีหายกันจีกันจีกันจีเปโลนาอนาเห็นอนาป้าทางขวาโลโล เซนฮาร์โลเวลีโลฮันาฮิวฟีไรไซซีซีฮิมฮิวฮิม่าบอกนะว่าเพลโหลดไม่ดันเพนจิเกนจิเกนจิเพลโหลด ไอ้ก oh <Score. S 1> คิดว่ามันเปลี่ยนสามแทงมาแต่แรกเนี่ยอีซี่แล้วครับ <Score. S 1> ผมว่าถ้ามันเปลี่ยนลิงมาที่ตอนที่ตอนนี้ผมเปลี่ยนอะตอนนี้ผมก็รอรอมันเปลี่ยนแต่มันไม่เปลี่ยนไง เอ้ยค่าเหรียญเงินซาเลียแม่ง okay. English. English. แรงอะไรวะซ <Okay. 21. S 1> าเลียโอม่าแะไรโอ้ได้ได <c oughs> ้เท่านั้นนะครับซาเลีย <c oughs> ดูจากซีซันแต่ละซีซันแหละ I leave my bubble to you. Uh. Yes. I, you yeah. yeah, I think you you don't use shield for them, okay? Okay. Yeah, you yeah, you sh you save me. Waiting, I shield back Okay, I call shield back You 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 still save me. Okay. Alright, I, I try my best. I'm get far far lah. I'm shield out, shield out, shield me, shield me. Ro lo lên hát rồi, ok lên hát đây, lên hát đây. Mở Messi lo, mở xi rồi Oh em đây. Em mới xén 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 mà. Get the Zara, get the Zara. Yeah. Push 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 push, ok. Back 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 back. Back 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 back. careful full lại đây là nó như thế này. No bubble, no bubble. Aku apa-apa, aku apa-apa No oh, bubble, no more bubble, no more bubble Okay Oh no Oh oh I got bubble, I got bubble Careful Oh. oh no. 30 seconds. Ah, uh, you should not know. I'm stunned. Helden sterven nicht. Who's the old coming at you? Thank you. They are taking our point. Slave! A goal for the top. Complete. ใช่ซาเลียซาเลียเราไม่มีดาเมจเลยซาเลียเราทำอะไรไม่ได้ซาเลียไม่มีดาเมจเลยกูดาเมจเงินโ <c oughs> อ,อ้โหไม่มีใครฆ่า,มาหมฮีนได้แต่ไฟา่าไ,ไม่ก็คือทีมเราแม่งฆ่าใครไม่ได้ขนาดพุทธแบบไล่ฮะตายพุทธพุทธดันไปแม่งฆ่าเขาไม่ได้สักตัวจนไลฮารต์เขาจนเขาเดินกลับมาแล้ว น้ำมจขาดขาดเกินโอว่หเกมเมื่อ oh, กีมม้เ,กเต็มที่นะแต่ไม่เไม่ไม่มีอ่ะฆ่าไลท์ฮาร์ดเขาไม่ได้ฆ่าฆ่าใครไม่ได้ฆ่าเอาโอ้ยแม่งฆ่าใครไม่ได้เลย my god ชีวิตสามพันห้ากูจะถึงไหมเนี่ย ามันลบน้อยอยู่ครับลบทีละสิบเอง